ร้องลั่น นาโต้ท้อใจสายลับนักการเมืองฝ่ายค้านรัสเซียกลับบ้านเก่า มีรายงานว่าอเล็กเซ นาวานีผู้นำพรรคการเมืองนิวพีเพิลนิยมตะวันตก 1 ใน 5 พรรคฝ่ายค้านรัสเซียที่ได้คะแนนนิยมราว 5% เสียชีวิตในเรือนจำรัสเซียด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด เขาถูกจับกุมจากฝ่ายความมั่นคงในข้อหาเป็นสายลับต่างชาติที่กฎหมายรัสเซียมีโทษสูงมาก จากหลักฐานภาพวิดีโอที่เป็นสาเหตุให้เขาถูกหน่วยความมั่นคงกลางรัสเซียจับกุม เขาได้เจรจาขอให้เจมส์วิลเลียมโทมัสฟอร์ดเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง MI6 ของอังกฤษ จ่ายเงินสนับสนุนให้เขาและพรรคเป็นจำนวน 10-20 ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อปลุกระดมสร้างความวุ่นวายภายในรัสเซียให้เกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชน ปฏิวัติสีเผาบ้านเผาเมืองบ่อนทำลายประเทศสวามิภักดิ์ต่อนาโต ในวันเดียวกันมีเรื่องบังเอิญอย่างประหลาดคือมีการจัดประชุมความมั่นคงแห่งมิวนิกในเยอรมนี วาระแรกคือการเสียชีวิตของอเล็กเซ นาวานีนักการเมืองชาวรัสเซียหนึ่งคน ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อมนุษยชาติและโลกต้องทุ่มเงินเทหมดหน้าตักให้กู้ยืมอาวุธกับยูเครน เพื่อต่อสู้ชิงดินแดนกับอดีตชาวยูเครนลงประชามติแยกเอกราชสี่แคว้น แปลงสัญชาติรวมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย แต่การที่พลเรือนชาว Palestine เด็กผู้หญิงถูก Isarael สังหารล้างเผ่าพันธุ์กว่า 28,000 ราย บาดเจ็บราว 68,000 รายทางสหรัฐและฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ยังไม่เห็นความสำคัญใด ไม่ต้องบรรจุวาระประชุมความมั่นคงและไม่ต้องใช้กำลังนาโต้ปกป้องพลเรือนเหล่านั้น และต้องส่งอาวุธขายให้ Isarael ต่อไป ความบังเอิญคือวันเดียวกันนั้นยูเลีย นาวานนายาภรรยาของนักการเมืองชาวรัสเซียสายลับตะวันตก ได้รับเชิญจากกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ให้เข้าร่วมวันแรกของการประชุมความมั่นคงแห่งมิวนิกในเยอรมนี พร้อมกล่าวสุนทรพจน์ถึงการเสียชีวิตของนาวานีกล่าวโทษปูตินและพรรคการเมืองอื่น จากนั้นเธอก็มีดราม่าเดินเข้ามาหานางแนนซีเปโลซี อดีตประธานสภาคองเกรสสหรัฐพรรครัฐบาลไบเดน เธอกล่าวขอบคุณสหรัฐที่ดำเนินการพร้อมรอยยิ้มอย่างยินดี ในดินแดนของยูเครนมีพรรครัฐบาลพรรคเดียวเพราะพรรคฝ่ายค้านถูกยุบนักการเมืองถูกจับ จึงปกครองพรรคเดียวโดยกฎอัยการศึกคำสั่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้คือกฎหมาย จึงไม่มีการเลือกตั้งทุกระดับมานานแล้วแต่นาโต้เรียกระบอบของยูเครนว่าเป็นประชาธิปไตย ส่วนรัสเซียปกครองทั้งระดับรัฐบาลกลางและระดับท้องถิ่นภูมิภาคโดยเสรีนิยม มาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศปี 2533 ปัจจุบันมี 5 พรรคการเมืองที่แข่งขันการเลือกตั้งกันอย่างเสรี มีพรรคการเมืองหลากหลายให้เลือกมากกว่าสหรัฐ แต่ฝ่ายนาโต้เรียกรัสเซียว่าเป็นระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์ ปัจจุบันรัฐบาลรัสเซียให้สวัสดิการช่วยเหลือทางสังคมแก่พลเมืองรัสเซียเบื้องต้นคือ คนที่อายุ 32-72 ปีจะได้รับบำนาญจากรัฐบาล 25,000 รูเบิลต่อเดือนหรือราว 10,100 บาท มารดาที่เลี้ยงดูลูกอายุต่ำกว่า 3 ขวบจะได้รับเงินเพิ่มต่างหากอีก 35,000 รูเบิลต่อเดือนต่อลูกแต่ละคน หรือราว 14,000 บาท การศึกษาฟรีถึงระดับปริญญาตรี พลเมืองทุกคนที่ประสงค์จะเริ่มต้นธุรกิจจะได้รับความช่วยเหลือเงินประเดิมให้เปล่าทันที 350,000 รูเบิลหรือราว 141,000 บาท ผู้ประสงค์จะซื้อบ้านหลังแรกรัฐจะจ่ายช่วยให้ 450,000 รูเบิลต่อคนหรือราว 181,000 บาท รัฐบาลกลางเพิ่มเงินอุดหนุนให้เทศบาลทั่วประเทศเพิ่มขึ้นเป็น 70% ซึ่งถือว่าสูงมาก ประเทศรัสเซียปกครองด้วยระบอบสหพันธรัฐแบ่งเขตปกครองเกือบ 90 เขต ปลายปี 2566 มีการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับแคว้นหรือมหานครหลายแห่ง เพื่อทดแทนผู้ที่หมดวาระโดยใน 4 แคว้นใหม่ที่ทำประชามติแยกเอกราชจากยูเครน ผนวกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมีประชากรรัสเซียใหม่รวม 8 ล้านคนก็จัดเลือกตั้งเช่นกัน ผลการเลือกตั้งสร้างความผิดหวังให้ฝ่ายนาโต้อย่างมาก พรรครัฐบาลกวาดคะแนนเสียงเรียบชนะขาดลอยเหมือนกันทุกเขต เช่นในเขตโดเนตพรรครัฐบาลยูไนเต็ดรัสเซียได้ 78.03% พรรค LDPR ได้ 6.25% พรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียได้ 6.43% พรรคนิวพีเพิลนิยมตะวันตกของอเล็กเซ นาวานีสายลับตะวันตกได้ 5.14% และพรรค SR สลาลีได้ 3.27% ในรัสเซียพรรครัฐบาลเข้มแข็งมากครองเสียงข้างมากในสภาเกือบ 80% มาตลอด 23 ปี ไม่เคยพ่ายแพ้เลือกตั้งเลยนโยบายจึงต่อเนื่อง ความนิยมชาวรัสเซียต่อประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินไม่เคยต่ำกว่า 80% และต่อพรรคยูไนเต็ดรัสเซียไม่ต่ำกว่า 75% นั่นหมายความว่าเลือกตั้งใหญ่ในราวเดือนมีนาคม 2567 นี้ พรรครัฐบาลยูไนเต็ดรัสเซียของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน จะชนะเลือกตั้งขาดลอยครองอำนาจต่อไปแต่ในสหรัฐปลายปี 2567 คาดว่าจะมีการสลับขั้วอำนาจ ส่งผลให้สงครามทั่วโลกผ่อนคลายลงแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป